งงอยู่ไงเรื่องเรื่อง
ผมไม่ผมไม่งงหรอก
นี่เขาไม่งงหรอกแต่ไอ้ตรงกลมๆอ่ะงงมองไม่ทัน
มัน มัน
เออ
มันเรียกมันเรียกมาจากซ้ายไงคนคนซ้ายมันมัน
ตรงกลมๆมองไม่ทัน
โหถ้ากลมๆนี่มีอะไรอะ
จะงงกับเพื่อน อะไรอ่ะ
ห้ามโดนเหรอห้ามไม่สีเขียวโดนเหรอ
อ๋อเอาให้มันอยู่นานๆหรือเปล่าเคาะไว้
ใช่
อ๋อตามจำนวนเด้ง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 สิบหกเด้ง
โอ้ยเฮีย
โอ้ย
ตามจำนวนเด้งตามจำนวนเด้ง
โอ้โห
โอ้โห บินบอลบินบอล เอออะไรเจอเจอกันสองคนเล่นกันสองคนเล่นกันสองคน
โอ้โหไอ้ฟิล์ม
โอ้โห ซ้าย
ไม่ใช่ผม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้ทรายเหรอ
ไอ้ฟิว
ไอไอฟิว
ขวาซ้ายไม่งงว่ะ โอ้โห จะรับยังไง
เออ
เออไอ้ฟิป เล่นกันสองคนเล่นกันสองคน
เวทพี่เวท
โอ้ยฟิปเราจะองศาดีดิเฮ้ยสวย
มาคนนั้น
เฮ้ยทีเดียวเออนี่แม่งบักไอ้เหี้ย
สวย แล้วแล้ว
ไม่ได้บั๊กโดนหนีบโดนหนีบโดนหนีบ
เอาเหรอพี่
มันเออมึงกับกูหนีบบอลอยู่
เมื่อกี้จาก ประมาณแปดนะพี่แปดแล้วเหลือสี่เลยอะ
ได้เหรอวะนี่
แล้วถอดแล้วแล้วพอถอยปุ๊บแม่งเหลือหนึ่ง
มันเด้งกันดื้อ อะไรอ่ะ
อะไรวะเนี่ยหัวอยู่
ไอ
มาอยู่
โอ้เจอแล้ว
โอเค
อ่ะเจอเจอแล้ว
กูรู้แล้ว
เจอแล้วเจอแล้วผมเจอแล้ว
เจอแล้วเหมือนกัน ไม่ใช่นี่หว่า
เจอแล้วเจอแล้ว
ไอ้ผมอยู่ไหนวะ
กูละกูเจอแล้วกูเจอตัวเองแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ใช่ว่ะ
ของผมมันสามผมมันสาม
ผมไม่รู้อะ
ไม่ใช่
กู
สามผมสา
เห็นไหมผม
เจอตัวเองเ
ม
ไม่ใช่
อ้า
ผมไม่รู้อะ
โอ้บ้าบอ
ไอ้เหี้ยไม่เห็นเลยอะ
ผมไม่ไม่เจอไม่เจอโทษโทษโทษ
ผมเจอแล้ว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 
ผมเจอตัวเองละ
อ่ะเจอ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 แล้ว
เจอตัวเองแล้ว
ผมไม่เจอไอ้สัตว์
ผมเจอตัวเองอะ
ไม่เจอผมไม่เจอนะผมไม่เจอผมไม่เจอ
กูเจอตัวเองแล้ว
ผมไม่เจอเพราะว่ามันโดด
อ๋อไม่ใช่ไอ้เหี้ย
อ้าว พี่เจอแล้ว
เอ้าทำไมไม่ใช่วะ
ทีละคนทีละคน
เจอตัวเองละผมเจอตัวเองละ
อ่ะเจอเจอแล้วเหมือนกัน
โอเคใช่ละ
กูไม่เจอ
ผมเจอละ
เจอแล้ว
ที่เหลือ
อ้าวโอ
ที่เหลือยังงงกูไปแล้ว
้
โอ้ย
ไม่เจอเลย
ให้ให้ขยับทีละคนพี่ให้ขยับทีละคนไอ้
มันโดดมันมันโดด
ไม่ไม่ต้องขยับเดียวคนดูหมดอะ
ฟิวก่อนปะ
อ๋อเจอละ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 
เจอแล้ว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 เหมือนกัน
ผมเจอละผมเจอละ
เจอยัง
พยายามโดดโดดแล้วขยับทีละนิดอ่ะเดี๋ยวว่าเจอ
เนี่ย เจอว่ะ
ซ้ายมีปะ
พี่ชายอ่ะ
ไปแล้ว
<laughs> อ๋อโอ้ยเกือบเกือบเกือบ
เฮ้ยใช่ว่ะเอ้ ย
มึงละ
เกือบเป็นแพ้รับบาป
กูโดนตัวเองทุกรอบ
เอ้
เหี้ยแล้ววะ
แต่รอบแรกอะรอบแรกมองไม่ทันหาตัวเองไม่เจอ
ย
ผมเดินเจอตัวเองทุกรอบเลย
รอบสามรอบสี่มองไม่ทันเลย
สิบสี่แล้วเว้ยสิบสี่แล้วสิบสี่แล้ว
ยิงปืนว่ะ แฮนดี้อะไรสักอย่าง
เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อะไรอะ
อะไร
อะไรยิงเหรอเฮ้ย
อ้าว อ้าวอย่ายิงโอม
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ใครกดอ่ะ
ต้องมี
กู
ต้องมี
พี่เบียร์
รู้แล้วทำอะไร
คนกันมือ
กูรู้แล้วทำอะไร
เรียกด
กูไม่รู้ดิทำอะไรได้
คนเดียวพอ
เดี๋ยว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 
ผมเลยยิงผมเลย
คนเดียวบางพอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยิงผมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงหันหันกลับไปยิง
ยิงหน่อยผมหน่อย ผมผมเป็นหน่วยไหนโอเคไป
เดี๋ยวก่อนดิ
ยืน
เลยไปเลยไปเลย
ยิงผมหน่อย
ใจเย็นใจเย็น
ยืนยืนทับหัว
ยิงผมหน่อยยิงผม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ทำเหี้ยอะไรเล่า
มานี่มานี่มานี่อย่ามาทางนี้หน่อยนึงอย่ามาทางนี้หน่อย เดินดิเดินได้ป่ะไอ้ฟิวทำไงให้หาย
ได้ได้
โอเค
ยิงผมหน่อย
มาเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวก่อนมึงไปยืนซ้อนกันสองคน ยิงดิสายยิง
ยิงผมหน่อยไปยิงยิงกู
ตาย
สายยิง
ไปยิงซะเออไปเลย
เออขยับขยับขยับ
ไป
พื้นแตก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 
อันนี้ต้องสองคนอันนี้ต้องอย่างนี้ป่ะ
อ้าว
แล้วข้างบนทำไงอ่ะแล้วข้างบนทำไงอ่ะ
มัน ต้องกันตรงนี้เหรอ
อ๋อเข้าใจแล้วพี่กันกันหนามข้างบนไง
ใช่กันหนามข้างบนอ่ะเออแหละ
มันไม่ขยับ
โอเคครบละ
มาที่เหลือมา
อ๋อนี่ไงครบละ
ยิงเลย
พี่เบียร์ยิงเลย
เฮ้ยเหี้ย
ไม่ตรง
เฮ้ย
ขยับ
ไม่ตรงไม่
ไม่ไม่
มาขยับมาขยับมา
ไม่ตรงไม่ตรง
นั่นแหละนั่นแหละ
หลบไปดิหลบไปดิหลบไปดิ
พี่สายยิงดิ
ซ้ายหลบซ้ายหลบอ่ะอ่ะ
ไอ้ที่มาอ๋อไปอยู่คนที่ไปอยู่คนที่
ซ้ายยิงฟรีเออยิงแม่งเลยเออนั่นแหละ
เออนั่นแหละเฮ้ยพี่ต้องเอาตรงนั้นไป
คิดว่าตรงแล้วนะ
ตุ่ม
โอเคขยับดิขยับมา
กด X X กด X พี่กด X กด X กดปุ่มยิงอ่ะกดปุ่มยิงอ่ะเมื่อกี้
กดปุ่มยิงกันซะ
โอ้โหง่ายจัดเลย
ง่ายอันนี้ง่ายง่ายมาก
ยังไง
ง่ายเกิน
ว่าแล้วมันต้องใช้กันกันในนี่
กันผี
ปวดหมองปวดหมองแล้วกูไอ้เหี้ย
ใช้ปืนเหรอพี่
มันเยอะปวดหัวมาก
อะไรอ่ะ
ชกว่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ชกต้องชกต้องชก
เดี๋ยวจะชก
สัตว์ประหลาด
ชกไอ้เหี้ยนี่เลย
เออ ชกพี่ชกพี่
อ๋อผักกันชก
เฮ้ยอย่าชกกูดิใครชกมา
อ๋อผักกันชกอ้าวยังไง
เรียบร้อย
ชกดิชกดิ อ่าผัด อ๋อแยกกันชกแยกกันชกแยกกันชกเออ
งานแล้ว มันเหมือนชกเกมชกตัวตุ่นนะพี่
แยกกันชก
ต่อยดิต่อยดิฟิล์มไอ้ฟิว
ต่อไม่ได้พี่ต่อไม่ได้มันมี delay มันมี
โอ้
delay พี่ มันมี delay
อ๋ออ๋อรู้แล้วรู้แล้ว ชกกันซ้ายมันเออชกกันซ้ายก่อน
ต้องต่อยให้เหลือศูนย์พี่ ต้องต่อยให้เหลือศูนย์
สลับกันชกสลับกันชกสลับกันชกก่อน
อ๋อห้ามชนห้ามโดนชนด้วยห้ามโดนชนด้วย
เอาแล้วมึงจะมาชนทำไมนี่แบ่งไว้ก่อนดิแบ่งคนละเออแบ่งกันดิดิ
พี่หันซ้ายดิ
ไอไอฝั่งไอไอฟิวซ้ายดิฟิวเออเบไอฟิล์มฟิล์ม
ใครมาทำไมเนี่ย
ฟิล์มชกดิฟิล์ม
เศร้าไป
แต่พี่หันซ้ายดิ
ชกดิโอ้โห
ไอ้ตอนนี้ กูมี มีดีเลยกูมีดีเลย
ชกดิไอ้ฟิว
ฟิลคุย
<laughs>
ค้างเฮีย
มาชกเออ
เบสเบส
ชกอีกคนชกอีกคนชกตอนพี่
เอ้า ไม่รู้โอ้โหเอ้ย รอเลยมามามาข้ามมา
มาชก
มาดิสองคนนี่แหละมาดิ
ชกแล้วสวยทันทันทันโอ้โห
ติดติดเอ้ย
เออ
ทันทันทัน ชกชกชกฟิกชก
โอ้
ชกแล้ว
โอเคได้อยู่ได้อยู่ทันแล้ว
กว่าจะชกได้เยอะขึ้นมาข้างบนเลยขึ้นมาข้างบนเลย
เป็น
อ๋อห้าอันไม่ใช่ไม่ใช่เบส
อ๋อ
เรามีอีกคนห้าคนพอดีเราต้องชกพร้อมกัน
โอเค เข้าใจแล้ว
เราชกพร้อมกันชกพร้อมกันชกพร้อมกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดติดติดเบส
โอ้โห เดี๋ยวก่อนตกลงกันก่อนใครเอาอันไหน
เออตกเลย
ก่อนนี้ก่อนนี้กูได้ละ
อ่า
นี่ไง
กูได้ของกูแล้ว
อ่า
นี่ผมเอาเนี่ย
สายเอาไหนเอานี้เหรอ
ไอ้พี่ชายมานี่มา
สายนี้นะโอเคพี่เอานี้
เอาพี่พี่ เอ๊ะมาหนึ่ง
หนึ่ง
ไม่โดน
ชกดิ
แป๊บแป๊บแป๊บรอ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 เอาเลย
มาแล้วไอ้สัส
สายไม่โดน
โอ้ยพี่สายเบ้า
เอาใหม่อีกทีนึง
เอาเอาเอา โอ้ยพี่สายเบ้า
กูดาวกูดาวอยู่
เอาใหม่อีกทีนึง มามา
โว้ยเอ้ย
โอ้ยฟิว ไอ้ฟิวรอรอรอพี่รอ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 
อีกทีนึงอีกทีนึง
รอรอรอ
รอรอรอ
ได้ละ
เออ
เออ
ไลน์ต่อยว่าวไปกี่รอบวะเนี่ย
เออ
อันนี้อันนี้อะไรเจ็ดอันเดี๋ยวเอา
อันนี้ยืนต่อหัวยืนต่อหัวกันนี่
เอา
เออว่ะเบสยืนต่อหัวดีกว่ายืนต่อหัวดีกว่า
ยิงยิงยิง เร็ว
ยืนมายืนขึ้นมาขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน โอ้ยเหี้ยจะเดินทำไมแล้วโธ่
เป็นขั้นบันไดก่อนมาขั้นบันไดก่อนขั้นบันไดก่อนขั้นบันไดก่อน
รอก่อนรอก่อน
หนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยอีกนิดนึง
เออ
ชก ชก เนี่ยต้องมีคนดีเลย์ด้วย
นี่
อ๋อ
เอ้า
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอเคโอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจ
อ๋อ
เลียงเลียงเลียงชกเลียงชกชกอ้าวไอ้เหี้ยข้างล่างไม่โดน
ไม่โดน
ไม่โดน
นี่เองถือว่า
ยกไม่โดนไปนะ
ชกชกดิชกดิชกดิหวยเอ้ย
เราไปนี่เอาไป
ฟิว
จบแล้ว นี่ผ่านแล้วอันนี้ ต่อต่อตัวต้องต่อตัวอันนี้ต้อง
เดินดีเดินไปนอน โอ้ยต่อยแม่งเลย
อ้าว
ไปซ้ายเขาดิต่อยแม่งเลย
<coughs> ปัญหาคือชกมาตั้งนานไอ้ฟิวชกไม่โดนว่ากันเถอะ
ใช่
ใช่ผมว่าอยู่ชกไม่โดนวะ เบาๆ
เหี้ย
เย็บเย็บไม่โดน
มันก็ไม่หันก็มาชกสักทีนะไอ้ตัวตุ่นแรกเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อะไร เอื้อแข็งเอื้อแข็ง
โอ้โหเห็นอยู่แล้วของมาริโออ่ะ
อุ้ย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 
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยเอ้าแล้วจะโดดข้ามคุณทำไปโถ่
ยิงคนสุดท้ายพี่ต้องยิงคนสุดท้าย
เดี๋ยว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 แป๊บนึงกูสงสัยว่าเบสเบส กระโดดดิ ไอ้เหี้ยเอ้ยอย่าเหยียบหัวดิ หนึ่งสอง
ออกมาเอาเจ้ามาใหม่เจ้ามา
อ๋อ
ไม่ได้วะ
หนึ่งสอง
ขึ้นหัวไปขึ้นหัวดิ
เออได้ มาโอเคอย่าเพิ่ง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 
มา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  เดี๋ยวผมโดดแล้วพี่ยิงนะ
อย่างนี้ใช่ไหมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อย่าเพิ่งดี เดี๋ยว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 เอาเอาเอาอย่างงี้เอาอย่างงี้เอาอย่างงี้ เดี๋ยวเดี๋ยวทรายยืนบนหัวไอ้ไอ้นี่ดิไอ้ไอ้ฟิล์มไอ้ฟิล์มดิไอ้ฟิล์ม
ผม
ยืนบนหัวไอ้ฟิล์ม
ยืนหัวไอ้ฟิล์มยืนหัวไอ้ฟิล์มเดินไป
พี่โดดเข้าไปอีก
ไอ้ฟิล์มออกไหมไอ้ฟิล์ม
ดิเดินไปดิ
เข้าไปดิไป
ไอ้ฟิล์มออกไอ้ฟิล์มออกก่อนไอ้ฟิล์มออกก่อนอย่าไอ้ฟิล์ม
เออ เอามา
มึงจะไปทำ
เอา
ห่วยเอ้
ควยแล้วไม่ได้บอกมึงเลย
ย
เบสสงสัยเราต้องทำกันสองคนละ
ผมรู้แล้วพี่ว่ามันยังไงอ่ะแต่มันมัน
อ่ะมึงไปอยู่กับหัวเบสมึงไปอยู่หัวเบสมึงไปอยู่หัวเบสมึงไปอยู่หัวเบส
แล้วมึงเวียเดินไปทำไมรู้ว่าทำยังไงมึงก็ลงดิ
อยู่หัวกูยืนหัวกูดิฟิว
ไปยืนหัวไอ้เบสคุย
พี่พี่ไอ้ให้พี่พี่หยิบเหยียบหัวพี่เอา
อ่ะเบสไปล่อมันที เบสไปล่อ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  อย่าพึ่งดิ ล่อเฉยๆไม่ได้ให้เข้าไปข้างใน
ไอ้
ให้มันล่อก่อนแล้วให้มันให้มันให้มันลกยกขึ้นไปก่อน
ไอ้คน
อ่ะอ่าซ้ายซ้ายขึ้นไปแล้วพวกหัวเบส
อ่ะโดดขึ้นหัว
เอา
ไม่ทันไม่ทันพี่ไม่ทันไม่ทัน
ทันดิเดี๋ยวกูทำเองก็ได้เดี๋ยวกูล่อเองเดี๋ยว
ทานใจสายเลย
งั้นต้องไอ้ต้องเอียงมาซ้ายพี่ต้องเอียงมาซ้าย
กูล่อเอง ไม่ไม่ไม่มาเบสเบสเบสมานี่เบสมานี่เบสมานี่
ต้องเอียงมาซ้ายพี่ต้องเอียงมาซ้าย
อ่าแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ไอไอฟิวไอสายสายไปหัวเบสสายไปหัวเบส เออน่ะ อย่าเพิ่งอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ เห็นไหมมาเดิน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 
เบียร์
นั่นแหละแค่นั้นแหละ แล้วก็เดินมาแล้วก็มายืนไอไอไอมึงสักคนหนึ่งไปยืนดิ
แล้วพี่ชายจะรอดยังไง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่
อ่าไป
อะไรมา
ตายปลด
เออ
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่มอง
ไปไปปลดมาโดดมา
ตอนนี้ต้องเป็นบล็อกพี่ต้องกระโดดว่ะ
เบสกระโดดไปเบสกระโดดไป ไปที่เหลือโดดไป โดดไป
ไปตรงนี้
อ่ะไปไปต่อ
เป็นอันนี้อันสุดท้ายละเอ้ยอีกสองอันนะ
โดดไป
โดดเลยโดดเลย
จะยิงทำไม
เออ
เอามาวะ
แล้ว
อีกอันหนึ่งเหรอพี่ไอพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวซ้ายซ้ายซ้ายเปลี่ยนก่อนซ้ายเปลี่ยนก่อน ซ้ายเอาใหม่เอาใหม่
พี่มาออกมาตาย
ซ้ายออก ฟิวฟิวฟิวไอ้ฟิล์มไป ฮึบ
ผมพี่ต้องยิงช้าหน่อยอ่ะ
โดดไปโดดไปโดดไปเออ
โดดไปเถอะมึง
โอ้ยยากกว่าจะโดดมึงไม่บอกกูสักคำ
มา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 
มึงมึงไม่ได้
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
เป็นคนยิง
โดดอ่ะเดี๋ยวกูโดดเองกูโดดเอง หนึ่งสอง มันช้าว่ะ
ยิงดักหน้าเลย
มึงเดินมึงเดินไปดิมึงเดินไปดิเดินอีกนิดนึง ไม่ใช่เยอะไป
ไปเข้าห้องน้ำดีกว่า
เดี๋ยวสองคนดิ
เดินอีกนิดนึงอีกนิดนึงเดินอีกนิดนึง ไม่ได้ว่ะยิงไม่ได้ว่ะอย่างเงี้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เออตรงนี้ได้ตรงนี้ได้
ไม่ถึงว่ะซ้ายออกก่อนหน่อย
ไม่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 พี่เบียร์พี่เบียร์ยิงจังหวะสองไงพี่พี่เบียร์ยืนยกหัวพี่เบสอะให้ซ้ายโดดอะแล้วพี่จับจังหวะเอาแต่พี่หนีดิ
หนึ่งสอง
นะ
หนึ่งสอง กระโดดไปดิกระโดดไปโดดเอาไม่ใช่
มานี่มานี่มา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  นี่นี่
หนึ่งสอง
ติดพี่
ติดว่ะเอามาอีกทีนึง
พี่ต้องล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 องโดดพี่ก่อน
เนอะ
โอเคนะหนึ่งสอง
ไอ้เหี้ยเร็วไปนิดนึงมึงทำได้ป่ะมึงทำได้ป่ะ
พี่ลองลองลองโดดดูดิ มามาลองผมลองผมลอง
หนึ่งสอง
เออไอ้ฟิล์มไอ้ไอ้ไอ้
สายสายนะเต็มตัวนะหนึ่งสอง
ต่อหัวคนนึงอ่ะ
ไม่ได้ว่ะกระสุนมัน
ไม่ให้พี่
พี่สายต้องยิงก่อนพี่สายต้องยิงก่อนแล้วพี่ค่อยโดดไปโดนอ่ะ
ไอ้ทรายไปดิไอ้ทรายไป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 
เออเออ
เอาเนี่ยเนี่ย
ให้ทรายอ่ะ
พี่ต้องยิงก่อนแล้วผมโดดไปโดนพี่สายหนี
เออ ถูกแล้วเออ
อ๋อ
ได้ถูกแล้ว ยิง
มันต้องยิงก่อนอยู่แล้วมันต้องยิงก่อนอยู่แล้ว
ต้องยิงก่อนแล้ว ต้องยิงก่อนอยู่แล้วไอ้ฟิล์มมันโดดเอา
ไม่ทันอ่ะดิ
เดี๋ยว
อย่างนี้แล้วกันเหยียบมาหน่อย
นับก่อนนับก่อนนับก่อน
หนึ่งสองสาม
ไอ้ทรายมึงต้องยิงก่อน
เฮ้ยผม พี่สายต้องยิงก่อนน่ะ
มึงต้องยิง มึงต้องยิงหนึ่งมึงต้องยิงหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะมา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 พี่กับฟิวไอ้พี่กับฟิวมา ไปไปไปหนึ่งสอง
ไม่ได้ว่ะพี่พี่ดันน่ะ
เฮ้ยพี่ต้องเดินด้วยพี่ต้องเดินด้วยพี่ต้องเดินด้วย ถูกแล้วพี่ต้องเดินด้วย ลงมานิดนึง
หนึ่งสอง
ลงไปนิด โอ้ยเหี้ยใจเย็นดิ เดี๋ยวไป หนึ่งสอง เอ
เออ
เออแค่นั้นแหละ
อ ไปไปไป
ไป
โอ้ยพี่สายใจเย็นๆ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 เออ
ขึ้นมา
พี่เบียร์พี่เบียร์มายิงเหรอพี่พี่สายพี่เบียร์ออกซ้าย เอาแล้วไงอ่ะ
ตายขึ้นไปไม่ได้ปะ ไม่ได้เหรอ
ไปดิขึ้นไปข้างบนดิมีอะไรปะ
เอ๊ะมันจะทำไงวะเนี่ย
ไม่ได้ว่ะพี่ยังไงอยู่เนี่ย
หรือว่ามันมัน
แสดงว่ามันต้องย้ำสองครั้งแล้วต้องผ่าน
มันต้องใช้หลายคนวะ
มันแค่สองครั้งพอ
มันต้องใช้สองคนด้วย
มันต้องสองครั้งพอมั้ง ฟิลออกดิฟิลออกดิฟิลออกมาเลย
ต้องใช้สองคนใช่ผมต้องแตกว่ะ
ซ้ายฟิลฟิล์มออกมา
หรือว่าพี่เบสต้องแตกเลยวะเพราะ
ผมใกล้
เบส
ว่ามันต้องกลางพอดี
ไปปะ
ใกล้ไปพี่
น่าจะใกล้ไปเบสออกมาหน่อย
ใช่เนี่ยประมาณเนี้ยพี่
เบสเบสอ่ะหลบกัน
ใช่สองอันสองอันสองอัน
หลบ เบสหนึ่งสอง โทษโทษโทษ
เอาไป
เดี๋ยวหนึ่งสอง เออ ปึ๊บใช่ไหมตรงนี้แล้วก็ไปโอเค
ใช่มามามาพี่เบียร์มา
หนึ่งสอง
หนึ่ง
เอ้ายิงไม่ติดติดไปตัวติดไปโทษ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 
เอาพี่ ไม่ยิงไง ผมยิงเลยเมื่อกี้เอาไป
หนึ่งสอง
หนึ่ง สอง โอเคพอแล้วจบจบจบ
เออ
นั่นแหละ
ขึ้นมาขึ้นมา
ไปสามคนอ่ะ
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ไป เออกุญแจกลับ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 
เออ อ้าวเบียร์นี่ลงมาพอดีเลยว่ะเบส
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
หลบ
อุ้ยอุ้ยโทษโทษเกือบเกือบโดนเกือบโดน
อย่านะอย่านะอย่านะ
หนีหนีหนีดิหนีดิ
ไปเข้าไปเปิดไปเปิดดิ
ไปเข้าไป
เกือบเลยกูเกือบลืมไปตัวซ้ายไปแล้ว
เออ
อีกห้าด่านอีกห้าด่าน โอ้โ
โอ้โหอะไรวะ
เอ๋
ห
เนี่ย
เอ๋
เฮ้ยสามสองหนึ่งคืออะไรอ่ะ
เอ๋
หนึ่งสองสาม
อุ้ยเหี้ยอ๋อต้องถอยคนข้างล่างเดินคนข้างล่างเดิน
โห
คนข้างล่างเดินหนีคนข้างล่างเดินหนีที่เหลือ เอาแล้วมึงลงมาทำไมล่ะขึ้นมา ขึ้นมาด่วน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 
เออแหละยิงยิงอ้าวอะไรอ่ะ
มันต่อย
ใกล้ไป กระโดดหนีต้องกระโดดหนีด้วยปะ
ต้องโอ้ยอย่าเดินโอ้
เอ้า
ต่อยขาพ่องเหรอ
ไอ้คนล้ม อ้าว
ไอ้เหี้ย
เอาใหม่
อะไรอ่ะ
ฟิวไอ้สัตว์
พี่เอาใหม่ อย่าขยับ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 หันแค่ซ้าย หันแค่ซ้าย
คิดหน่อยดิ
ยืนแนวเดียวกันดี
เนี่ย
เฮ้ยเชี่ย
เฮ้ยทำไมข้าง
อะไรอ่ะ
ติดว่ะเบส
บนโดนอ่ะ
ไม่โดนชนมาข้างบนอ่ะ
อืม
ไม่โดนวะ
เหลือพี่เดินช้าไปวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ้า เอ้าชิบหาย เอ้า มันมีคนร่วงอ่ะ
คนข้างล่างจะไม่คนข้างล่างจะไม่มีหมัดพี่
มันมีคนร่วงอยู่
ใช่ใช่คนว่า
ใช่ใช่ใช่
เอาไม่
คนข้างล่าง
ไม่มี
คนล่างมีแค่
เดินรู้
จะไม่มีหมัดอย่าขยับอย่าขยับ
หน้าที่เลย
ตรงกัน
พี่เบสขยับขวานิดนึงได้ปะ
จริงๆเราโดนมันต่อยอ๋อมันจะต่อยพี่ต้องโดดหลบต้องโดดหลบมันจะต่อยใช่มันจะต่อย
แล้วทำไมมันโดนวะ แล้วเราจะต้องทำไงอ่ะ จะโดดยังไงอ่ะ
ต้องขยับขวาหนีเหรอ
อ้าวโทษโทษโทษพี่เหม่อพี่ลืมไป พี่นึกว่าอยู่ข้างล่าง
ต้องขยับยังไงวะสามคนข้างบนต้องออกเหรอ
เราต้องเดินด้วยมามา
พอชกทีกระโดดหนีป่ะ
มา
ชกทีแล้วหันหน้าหันหน้าขวาเนี่ย
นั่นดิ
หนีเลย
เออ
โอ้ยไอฟิวจะเดินทำไมอ่ะ
อ๋อ โอ เคโอเคโอเคโอเค
หยุดเดินทำไมอย่าหยุดเดินอย่าหยุดเดิน
เอา
พี่แค่ขยับขยับเฉยๆขยับขยับหันสะหันขวา
เออเออเออ
ขยับหันขวา พี่ชายอย่าหยุดเดินนะ
เดิน
ไปดิ
โอ้ย
พี่ชายอย่าหยุดเดิน
บอกอย่าหยุดเดินแม่งหยุดนิ่งเลย
เดินเลย ตึ๊กกึกกึกกึก อ่าฟิว
มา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  มารู้รู้ละรู้ละ
อย่าหยุดเดินนะอย่าหยุดเดินนะไม่ต้องชะลอ
รู้แล้วรู้แล้ว ไปแล้ว
โอ้ยตกเยอะไปพี่ได้อยู่ได้อยู่
ไปต่อ เฮ้ยบอลลูนต่อยอ่ะไป
เอา
โอ้โหโดนดัน
ไม่ได้ว่ะพี่มันต้องขยับห้ามตกเลยอะขยับนิดเดียวอะ
เลยใช่แม่โคตรสามัคคีอ่ะเนี่ย
โอเค
พี่สายพี่สายพี่สาย
ซ้ายหันเลย
ต้องไว้ใจคนข้างล่างมาก ไปเลยพี่เบสเอออ๋ออย่างนี้เหรอโอเคไปจับขวาจับขวานี่
ไม่โดนไม่โดน
เอ้า
เฮ้ยโอ้โหโดนนิดเดียว
เอาดี
นิดเดียวเลยอะผมขยับแล้วขยับหนีมาแล้ว
เข้าใจละคนต้อง ข้างล่างปล่อยเลยข้างล่างเขาต้องนำเลย
ถ้าพี่อยู่ข้างล่างพี่ว่าง่ายกว่านี้หันมาดิฟิว
ไปเดิน
ข้างล่างให้ข้างล่างให้
ใจเย็น
อีกนิดนึง
ข้างบนนะ
อย่าเพิ่งเดิน
ซ้าย
ต้องสลับ
อย่าเพิ่งเดิน
ซ้ายใจเย็น
กัน
อย่าเพิ่งเดิน
ให้ได้ต่อยก่อน
เหี้ย
ขอต่อยก่อน
ใจร้อน กูกูหนีก่อนแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ย
เดี๋ยวเขาบนหลบกันเองเดี๋ยวเขาบนหลบกันเองสามคนบนอ่ะไปหลบหลบโอ้ยพี่
เอา
เดินแล้วเดินแล้ว
ไอ้เฮียข้างล่างมันไม่ได้อ่ะ
เดินช้าเดินช้า
ขอเป็นได้ไหมข้างหลัง
มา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 นี่
<coughs>
ไอ้ผมจะจังหวะแล้ว
ไป
ไปหลบหน่อยครับหลบหน่อย
เบสขวาหน่อยนึง
ซ้าย
เออได้สวย
ขวาขวาขวาอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ไปไปขวาขวา ไปได้ขวานี้ไปซ้ายต้องหลบไอ้ซ้ายต้องหลบนิดนึงนิดเดียวนี้
อาอยู่ใบหูขวาไอฟิวอะใบหูขวาเลย
อ๋ออ๋อ กูแล้ว
อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เฮียเอ้ยลงหา
มาเดินทำใหม่
ต่อยแม่ง
วะก็บอกว่าดูคนก่อน
กูสาได้คนเดิน
ดูคนก่อนด
เบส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 ต้องเป็นคนหลบนะเบสต้องเป็นคน
ี
อ่ารู้แล้วรู้แล้วละ
หลบให้เพื่อน
หลบพี่ เวทหลบให้พี่เวทหลบ ไปแล้ว
เบสเออ
สวยพี่ไปผมเดินอยู่อัตโนมัติอัตโนมือสวยสวยสวยเฮ้ยสวยสวยสวยพี่สวยใจเย็นใจเย็นมาลี
เบสเบสหลบ
มาลีมาลี
พี่เมย์ต่อยไม่โดน
ไม่เป็นไรกูต่อยไม่โดนไม่เป็นไร
แล้วประตูแล้ว
ไม่ถึง ไม่ถึง
ต่อยต่อย
โอ้ย
ต่อยไม่โดนวะ
มีคนต่อยไม่โดน
เย้ยผมเนี่ยต่อยไม่โดนผมไม่ได้หันนี่
เหลือหนึ่งอ่ะเบส
ไม่ผมต่อยไม่โดน
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งข้างล่างข้างล่างเป็นคนยกนะ
มามามาไอ้ซ้ายมึงหลบนะ ซ้ายเป็นคนหลบนะ
เอาให้โดนนะเอาให้โดนนะ
โอเคโอเคถ้าถ้าให้ผมเป็นคนหลบ
ไม่หูขวาได้ไม่หูขวานะ
ไป
แต่ถ้าผมคนหลบไม่มีปัญหาเลย
เบสเดินดิ
สวยแล้วแหละสวยแล้วสวยแล้วเอาต่อยต่อยสวยสวยสวย ไม่โดนไม่โดน เอาสวยสวยสวย
ต้องต่อยโดนทุกคนน่ะ
โดนโดนโดน สวยสวยโอ้โหไม่รอดว่ะ
ทีเดียวทีเดียวทีเดียว ไอ้
ก่อนดิใจเย็น
ไม่รอดไม่รอด
พี่สายขยับพอดี
ใจเย็นเย็นใจเย็น
รีบอ่ะรีบ
ซ้ายต่อยไม่โดนไอ้ซ้ายต่อยไม่โดน
เย็น
มันต้องไอ้นี่ไง
อ่าโอเคโอเคโอเคมากูเอง
เอาหลบเดี๋ยวพาหลบเดี๋ยวพาหลบไว้ใจผมได้
ต้องต่อยโดนทุกคนพี่
โอ้ยฟิวไม่โตไม่ต่อยอ้าว
เอ
ใครไปวะ
ไอฟิวแม่งขยับ
ใครไปวะ
ไอฟิวแม่งขยับปุ๊บผมขยับไปโดนเลย
เกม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 เลย
มาเท่ากันมาเท่ากัน หนึ่งสองสามไปไปหลบหลบหลบ
ไอ้เหี้ย
โอ
เอาแล้ว
เดินมากไปโทษโทษโทษ
้พี่เบส
เบสเดินเยอะไป
พี่เบียร์
พี่เบส
เดินมากไปเดินมากไป
หยุดพี่เบียร์อย่าหยุดพี่
เผลอขยับเยอะ
เบียร์อย่าหยุด
ขยับเยอะ
กูไม่ได้หยุดไอ้เบสมันขยับ
เบียร์อย่าหยุด
เดินพี่เดินพี่เดินมากไปพี่เดินมากไป
เอาเหรอพี่ มามาอันนี้อันนี้ผมเซียนเดินคนข้างล่างอะผมเซียน แล้วแล้วเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอ้ยโดนทุกคนโดนทุกคนนี้
น้อยไปปะ
ไปโดนทุกคนสวย
เอ อต่อยหน้ามันใจเย็นใจเย็นตายตายตาย
อีกสองที
พี่สายว่าแล้ว
โอ้สวยแล้ว
ไม่ทันแล้วไม่รอด
โอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่
ได้ได้อยู่
โอ้ผมไม่โดนไม่โดน
ได้อยู่ได้อยู่
เอาเลยชกเลยชกเลย
ได้อยู่ ได้อยู่เออ
พี่รอบนะ
ไอ้สัตว์
ไอ้สายโลกอะ
ไอ้สายไม่ต่อยไม่โดนน่ะ
ใจเย็นใจเย็นต้องรีบชก
เกือบเกือบ
คือ
รีบชก
ไอ้เหี้ยเนี่ยดีสวนได้หมด
อีโคตรยากเลย เฮ้ย สี่ดาวสุดท้าย
เออ
แต่มันเล่นเพลินจริงนะกี่โมงวะเฮียจะ
ถ้าเล่นกับ
จะเที่ยงคืนครึ่งไอ้เฮียอะไรอะ
ฮะ
เดี๋ยว
วิ่งวิ่ง
เดินเดินวิ่งเลยนะวิ่งวิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่งจะหยุด
วิ่งวิ่งดิไอ้ฟิว
โอ้ยฟิว
ไอฟิวอ่ะ โอ
อ้าว
วิ่งแล้ว
้
ผมรอดคนเดียวเนี่ย
อ๋อ
รอดคนเดียวเฮีย
รอคนเดียวดิเฮีย
ขึ้นไปก่อนขึ้นไปคนเดียวโอ้ยฟิวขึ้นไปก่อนขึ้นไป
ไอฟิวอีกแล้ว
ไอ้ซ้าย ไอ้ซ้ายไอ้ซ้ายไอ้ซ้ายไม่วิ่งพี่
มึงอะ
ทั้งคู่เลยเหี้ย
อย่ามือด
ไอ้ซ้ายพี่ไอ้ซ้ายไม่ได้กดวิ่ง
ิ
กดค้างดิโอ้โหฟิว
ไอฟิล์ม
นี่ไงนี่ไงไม่เกี่ยวกูแล้วนะไม่เกี่ยวแล้วนะ
ไอ้ฟิวเป็นเหี้ยอะไรกันพวกมึงหาถามจริงเหอะ
พิมพ์เลย
เนี่ยมึงกดค้างตั้งแต่ตอนนี้เลยไหมกดค้างเลยกดคือตอนเนี้ย
กดกี่ครั้งเลย ค้างเลยค้างตั้งแต่เริ่มเลย
เอ
เออนี่แหละ
อ
เนี่ยพี่มันติด
อ๋อต้องโดดด้วยเปล่าวะพี่
ไม่เราเข้านี่ได้เราเข้านี่ได้
เบียดเออ
อ๋อนี่ถึงแล้วถึงแล้ว
เอาไปไงอะ
ข้างล่างมากันเองได้
เดี๋ยวไปเดี๋ยวพากันเองเดี๋ยวพากันเอง
ข้างเอมากันเองได้ไปไป
พี่เบสเดินนะพี่เบสเดินนะ
ได้ ปล่อยพี่เบสเลยเออ มึงโดดนะ
แล้วรู้แล้ว
รอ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 ใจเย็นใจเย็นมันไม่โดนมันไม่โดนมันไม่โดน
เฮ้ยชิบหาย ค่อยๆลงค่อยๆลงยังไม่รู้มันเป็นอะไร
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนกูเห็น
อันนี้หนึ่ง แป๊บนึงนะไอ้เหี้ย
สภาพเหมือนจะรู้
checkpoint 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 เอา checkpoint ก่อนไหม
อ่าไปไปเอาเช็คไว้
ไปทีละคนอ๋อไปทีละคนไปทีละคนไปทีละคนโอเค
แล้วข้างหน้าไอ้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็น
ขีดขีดนี่คืออะไรอะ
เส้นทางแน่นอนละ
เดินดิเดินดิไอ้เหี้ยมันจะหยุดทำไมเล่าเดินดิ โอ้โหชัดเลย
โอ้โห
ชัดเลยชัดเลย
ไปไปตาย
เลย
กูรอนี่แล้ว
ให้หมดเลย
มาดิมาดิ
ไอ้ฟิวไป ฟิวไป
ไปแล้วไป
ไอ้เหี้ยต้องยืด แปลกเลย
ต้องกระโดด กระโดดกระโดดให้
ต้องต้อง
เนี่ย
มันกระเด็น
อยู่บนหัวกันเนี่ยพี่
เฮ้ยไปสองคนได้เปล่าวะ ได้ปะไปอีกได้ปะ อ่ะ
ไปอยู่บนหัวกันไม่ทันเบส
ซ้ายซ้ายเข้ามา อ่ะมาที่ซ้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
มึงก็ลงดิ
เออ
ต้องอยู่บนหัวพี่แป๊บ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 รอนะรอรอแป๊บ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 
โอเคอย่าเพิ่งมาซ้ายมาซ้ายหมดเลย
โดดบนหัวโดดบนหัวได้โดดบนหัวได้โดดบนหัวได้ไม่ได้ไม่ได้
ซ้ายหมดเลย
พี่เบียร์เยอะไปพี่
ไปขวานี่อะไรอะไรพอพอมามามานี่
โดดบนหัวได้โดดบนหัวได้
โดดบนหัวไม่ได้มันลงไปมันลงไปมันก็ขึ้น
เนี่ย
เอาไม่ได้มันต้องโดดเอาไปมันต้องโดด
แล้ว
หนึ่ง สอง
สอง สาม
พี่ชาย
โดดลงไปโดดโดดโดดรั่วโดดโดดรั่วโอ้โหใจเย็นดิ
โดดโดด โดดซ้ายโดดต้องโดดซ้ายต้องโดด ต้องโดด ต้องโดดเลยเพราะว่าให้มัน
โดด
เนี่ยมึง
กระดุให้
รัวๆเลย
ฟังกูนะ
มันขึ้น
ให้มันขึ้นศูนย์อะ
มึงฟังมึงฟังกูนะเบสเบสเออมันขึ้นโดดลงมาปุ๊บกระโดดเข้าเลยกระโดดเข้าเลย
ใช่ลงมาปุ๊บกระโดดเข้าเลยให้ทรายอยู่หลังสุดพี่ถูกละ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูกูสอนเดี๋ยวกูสอนเดี๋ยวกูสอนเมื่อกี้เห็นแล้ว หลบนะ หลบ เห็นปะ
เห็นปะ เออ
โดดโดด
โดดดิ
เออ
โดดโดดสิ
เออ
โดดสองครั้งติดอ่ะ
เออโดดแล้วมันจะโดด
เออไปไป ผ่านละผ่านละโรงเรียนนี้
เข้าใจป่ะ
โดดรัวๆ
ดูดูดูอีกทีดูอีกทีดูอีกที
ไม่ไม่เอาเลยเอาเลยพี่เอาเลยพี่
ดูอีกที เห็นป่ะไม่ขึ้นเลยเห็นป่ะ
โดดสองครั้งติดอ่ะ
เห็นไหม
ถ้ายืนแช่มันจะขึ้นไง
ใช่โอเคเอานะ
เดินไปซ้ายหน่อยใจเย็นพี่ซ้าย
ไป เอ้ยผ่านว่ะพี่เบสโอ้โหไม่ผ่านหรอ
ไม่ถึงอ่ะ
เดี๋ยวไปไม่ทันเหรอ
ไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทัน
ใช่ใช่
ไม่เร็วพอหรือว่าไง
มันไกลไปพี่
ไม่เร็วพอ
อ้าว ดูผิดตัว
เราต้องขยับให้ให้มันเห็นกุญแจนิดเดียวเองพี่นิดเดียวไอคนสุดท้ายต้องขยับให้เห็นกุญแจนิดเดียว
อย่ามือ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 
มาซ้ายมาซ้ายสุด อย่ามา โอเคได้ละได้ไป โอเคได้ได้ได้
ทัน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 
ได้ป่ะพี่
เฮ้ย
โอ้
ไม่ทันว่ะ
ไม่ทันเนอะ
นิดเดียวเอง
มึงจะทันไว้เฮีย
อืม เดี๋ยวนะดูดูวิธีวิ่งของไอ้นี่
กดวิ่งเหรอ
ก็วิ่งแล้วนี่แหละ
ไม่ใช่ดูวิธีวิ่งของไอ้ไอ้ตัวเครื่องปั่นเนี่ย วิธีวิ่งของเครื่องปั่นเนี่ยเดี๋ยว เราเราไถมาเบสเอาดูวิธีเครื่องปั่น
ไปเหยียบเดียวนี้
มานี่ดิ
มาละไปทันละไปเลย
วิ่งไง
ดูก่อนนะ
ทันทันอันนี้ทันนี่ทัน
ไอ้ไม่โดนแล้วฟิล์ม
เอาไอ้ฟินโดด
โอ้
โอ
ทัน้
ยกดไม่ทันพี่
อันนี้ทันละเมื่อกี้ได้ได้ได้
ทันทันทัน
ไปไม่ได้อ่ะ
ละโอเค
ทัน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 
เมื่อกี้โอกาสทันละอ้าว
ไปดิขึ้นหมอกูดิเออ
คือข้างหน้าห้ามพลาดอ่ะคือข้างหน้าพลาดผมไปไม่ได้เลย
กูคนแรก
<coughs>
กลายเป็นว่ามีให้ได้เก็บเนี้ยมีช่องทางวิ่ง
โดดโดด
โอ้โหโอ้โห
หัวหัวไปเลย เออ
มึงอย่าหยุดดิมึงหยุดพากูลำบากเนี่ยโอ้โห
อันนี้จะทำไงอ่ะ
อันนี้แป๊บนึงนะต้องเข้าสองอันนี้ต้องเข้าสองเหยียบหัวเหยียบหัวเหยียบหัวผมขอไปก่อนผมขอนี้ก่อนไปพี่ไปกันสองคนเลย
ย้อนกลับย้อนกลับย้อนกลับ พี่เบียร์พี่เบียร์ผม
เหยียบหัวเหยียบหัว หัวเหยียบหัวอยู่ขวา โอเค
รอรอรอ
รอรอรอใจเย็นใจเย็น
จริงๆรอด้านขวาก็ได้นะ
อ้าว ใช่เราเข้ารูรูนี้ได้นะรูเนี้ย
ใช่ใช่
ไม่เป็นไรแต่ไปพร้อมกันได้หมดเลยไปเลยลุยไปดิไปดิโอ้ยช้าเหลือเกิน
ไปดิไปดิไปดิยืนรอเฮียเลย
เออ
เอ๊
แม่งยืนรอโคตรนานเลย
ฟิวไม่ยืนมองเว้ย
เอาชัวร์เอาชัวร์
ชัวร์ที่อะไรมึงเหม่อไอ้สัส
รอคนตัดริบบิ้น